มโหรีโบราณนะครับจริงๆวงดนตรีเนี่ยโหมันในความเป็นมนุษยชาติเนี่ยอะไรก็ตามที่ทำให้เกิดเสียงเป็นเพลงขึ้นมาก็เป็นถือว่าเป็นเพลงแล้วนะครับทำเป็นให้เป็นวงดนตรีมากขึ้นโดยการมีเครื่องดนตรีมากขึ้นในการผสมวงนะครับ คำว่ามโหรีโบราณน่าจะมีเครื่องดนตรีที่ประกอบไปด้วยเครื่องอะไรบ้าง อ๋อโอ้ ระนาดเอก ที่น้ำมนต์พูดมาเมื่อกี้ถูกต้องทั้งหมดนะครับแต่เป็นระนาดโบราณ เป็นวงมโหรีโบราณแบบรัชกาลที่ หนึ่ง แต่ก่อนหน้านั้นนะเขามีมาอีกนะครับมีมาก่อนหน้านั้นอีกทำไมถึงบอกว่าเป็นรัชกาลที่หนึ่งรู้ไหมครับ ระนาดแก้วเกิดตอนรัชกาลที่หนึ่งรัตนโกสินทร์ตอนนี้240กว่า250ปีนะครับ กระจกในสมัยนั้นเป็นยังไงลูก แพงหายากเพราะฉะนั้นเอามาทำเครื่องดนตรีเนี่ยและเราใช้ในการตีเป็นยังไงถ้าสมมุติว่าไม้ตีแข็งเกินไป แตกตีแรงเกินไปแตกตีไม่ประคบมือหรือว่าบังเอิญมันหล่นมันหลุดแตกอีกเพราะฉะนั้น เป็นเครื่องดนตรีที่บอบบางมากวงดนตรีดั้งเดิมเลยที่ใช้ใน ราชสำนักหรือว่าในวังหรือในคนที่เป็นเจ้านายเนี่ยคือวงอะไรครับเด็กๆมีเครื่องดนตรีแค่3ชิ้นเท่านั้นเอง อ่ะมีบันเดาะหนึ่งมีอะไรครับ ซอสามสายแล้วมีอะไรอีกหนึ่งลูก กับพวงใช่ไหม ไม่ใช่ คนขับคนขับ คนขับ คนขับนะครับ <laughs> ไม่ใช่เป็นคนขับเหมือนเป็นคนร้องนั่นเองนะครับซึ่งวงนี้เนี่ยถือว่าเป็นวงที่หูดั้งเดิมเก่าแก่มากประมาณสัก ถ้าเทียบปี700ปีที่แล้วเป็นยุคอะไรเอ่ยเด็กๆห้ามตอบยุคหินนะ โอ้ยไม่ใช่ยุคไดโนเสาร์ไม่ใช่ ยุคสุโขทัยนะครับเป็นยุคสุโขทัยประมาณนั้นมีความเก่าแก่มากนะครับถัดจากนั้นมาถัดจากยุคสุโขทัยเป็นยุคอะไรลูก กรุงศรีอยุธยามีวงมโหรีเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับมีการเพิ่มอะไรเข้าไป เมื่อกี้มีบันดอกใช่ไหมเราเปลี่ยนบันดอกเป็นตี ตีกลองเป็นทับนะครับซึ่งในปัจจุบันเราเรียกทับว่าโทนนั่นแหละ นะครับวิธีการจับวิธีการตีอาจจะมีความคล้ายคลึงกันนะครับแล้วก็พอมีโทนเข้ามานะครับมีใส่อะไรเข้าไปอีกครับ ใส่เครื่องดีดเข้าไป มีกระจับปี่เข้าไปนะครับก็จะเริ่ม เมื่อกี้มีอะไรบ้างมีซอสามสายมีโทนใช่ไหมครับมีคนขับร้องเรา แล้วเพิ่มกระจับปี่เข้าไปเป็นเครื่องมโหรีเครื่องสี่ เพิ่มเข้าไปอีกวิวัฒนาการเวลาผ่านไปติ๊ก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 ผ่านไปเพิ่มอะไรเข้าไปอีกดี รัชกาลที่1เลยเหรอเดี๋ยววิวัฒนาการของเครื่องมโหรีเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มจำนวนเครื่องดนตรีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่พอมาถึงช่วงรัชกาลที่1อย่างที่น้ำมนต์เป็นคนตอบมาเมื่อกี้นะครับมีการเพิ่มของตัวระนาดแก้วเข้ามานะครับถัดจากนั้นเนี่ยก็มีการเพิ่มเขาบอกว่าพอระนาดแก้วเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่น่าสงสารนะ เขาอยู่แค่รัชกาลเดียวเอง พอรัชกาลที่2ความนิยม ด้วยความที่เขาบอบบางหายากแพงเขาก็เลย
ชาวบ้านก็เล่นไม่ได้
ใช่เล่นไม่ได้ก็เลยเขาก็เลยลดความสำคัญลงหายไปสิ่งที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็นเครื่องดนตรีที่มีอายุเก่าแก่มากเมื่อกี้บอกว่าประมาณย้อนไปประมาณสัก700ปีตามตำราในเอกสารนะครับสิ่งที่เราเห็นตอนนี้นะครับ มันคือเครื่องดนตรี ประเภทไหนครับ ตี
ไกว
ไกว อะไรคือไกว ไกวใช้กับไกวอะไรบ้างไกว ไกวเปลไกวอะไรครับ ก็มีแต่ไกวเปล <laughs> ไกวชิงช้า หมายถึงการ ผลักออกใช่ไหม ทีนี้การให้ทำให้เกิดเสียงเนี่ยเสียงมันเป็นยังไง ตุ้มตุ้มต่อมต่อมหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่เสียงเครื่องดนตรีเป็นเสียงหัวใจครูตอนนี้ ส่งได้จับได้แต่ขอให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเครื่องที่เราเห็นนี้เนี่ยสีขาวๆเนี่ยเป็นพลาสติกครับ ใช่ไหมไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
อย่าให้หักเชียว
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะแล้วก็ เวลาที่เราดูนะครับเราจะสังเกตดูนะครับว่าเนี่ยเครื่องดนตรีที่พยายามทำเข้ามาหรือที่เราได้เห็นเนี่ย รูปลักษณ์ กลการสร้างเนี่ยมันมีหลายเทคนิคหลายวิธีเหมือนกันตัวนี้เป็นศิลปะลายรดน้ำใช่ไหมครับใช้วิธีการโอ้โหเอาหอระดานมาเขียนเอาปิดทองเอาน้ำมาเช็ดออกทำให้เกิดลวดลายมากขึ้นนะครับตัวที่เป็นยอดแหลมๆนั้นทำมาจาก งาขาว
ไม่ใช่งาดำ
ไม่ใช่งาดำ ทีหน้านะครับมีหนังขึ้นสองฝั่งสองด้านแสดงว่าทำให้เกิดเสียงทั้งสองฝั่ง ตัวที่ทำให้เกิดเสียงคือการไกวให้เหวี่ยงเชือกที่ลูกตุ้มเหวี่ยงไปทำให้เชือกโดนหน้าหนังทั้งสองข้างนะครับ
เคยเห็นในปัจจุบันที่ไหนไหมครับ
ที่ไหนครับ
ที่ไหน
โอ้
เป็นแบบนี้ด้วยเหรอ เห็นในพิธีอะไรไหมเราเคยดู
ในที่อะไร ได้ลองจับน้ำหนักแล้วนะครับลองจับดูท่าทางการจับของครูเต้ยนิดหนึ่งว่าวิธีการจับตัวบันดอกเนี่ยเขาจับยังไง เอามือ ช้อนเข้าไป กางมือออกมานะครับช้อนเข้าไป ตึ้ง
นี่
สิ่งที่จะทำให้เราปวดหัวมากที่สุดก็คือการไกวนี่แหละ เอ๊ะ <laughs> ขู่
เดี๋ยวจะให้ลองไกวด้วย
ให้ทุกคนเลย
ใครทำได้5แป้งเดี๋ยวมีรางวัล
อุ้ย ดูนะทำยังไง
มันดูง่ายนะ
อ่ะดูง่ายอ่ะลองดูเลย
เราถือแล้วเหวี่ยงมือใช่ไหมแต่เราดึงกองออกเพื่อให้เชือกที่มันมีตัวลูกตุ้มเนี้ยมันดึงเข้ามาตีกระทบกับตัวหน้าหนังนะครับไม่ใช่เอาหน้ากองออกไป
อันนี้ slow motion นะสมมติว่า
เหวี่ยง ตืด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  เข้าข้างในนะเข้าข้างในนะ ดึงออกข้างๆดึงออกให้ลูกตุ้มตาม
มือนะ
ดูดึงออกไปทางขวาลูก
วางไป
แบบปึ๊บเอาไปข้างๆให้มันตามไป
หน้ามันยากไปเอาหน้าเดียว แต่ต้องให้เสียงดังนะ
เออ
ไอ้อย่างนี้ไม่เอานะดึงลอง
แหมครูตลกนะเนี่ย
อย่างนี้
อันนี้มันแค่ลูกมันหล่นเฉยๆนะเนี่ย
มันไม่มีใครเคยเห็นว่าโบราณเขาตียังไงเพราะฉะนั้นเราก็เลี่ยงไม่สู้แปะหน้าเยอะ ไม่ตีเป็นวงไปไม่ตีเป็นวงเคาะ
ห้าปุ่มห้าปุ่ม เออ
บางคนจะคิดว่ากระจับปี่มันยาวมันใหญ่มันหนักใช่ไหมอันนี้มันอยู่ที่ การวางท่า การนั่งของเราทำไงให้มันเบานะ แล้ว ถ้าก่อนอื่นถ้าเราวางไว้ตรงกลาง อันนี้มันยิ่งยาวใช่ไหมนี่แทบติดแขนเราเลยถึงจะได้กดนมแรกเนี่ย อันนี้เราทำไงให้มันสั้น ต้องดึงเข้ามาถูกไหม จากเนี่ยแขนยาวเมื่อกี้เนี่ยหดมาตั้งเยอะแค่นี้เพราะฉะนั้นถ้าเราวางไว้ต้นขาเนี่ยนะครับมันก็จะพอดีนะอันนี้ก็เข้ามาสั้นแล้วอันนี้เรา วางแขนปุ๊บ พับไว้ ไม่ต้องรับน้ำหนักเลยมือนี้ ทำไงให้เรารู้สึกว่าคือถ้าวางตรงนี้ น้ำหนักจะเทไปทางนี้แล้ว แต่ถ้าเราขยับมาหน่อยวางประมาณต้น ท้ายนี่กดไว้เหมือนกระดานไม้กระดกอ่ะใช่ไหมมันต้องมีแบบโมเมนตัมมีจุดหมุนของมัน อันนี้วางจุดตรงนี้แล้วก็กดท้าย ปล่อย มือซ้ายไม่ต้องทำอะไรแล้วนี่ถือว่านั่งถูกต้องแต่ถ้านั่งอุ้ยไหลแสดงว่าจุดถ่วงมันยังไม่ได้ง่ายๆเนี่ยตาเรา ประมาณนี้ ไม่เกินนี้ เพราะอะไรอย่างนี้นะเวลาเล่นแล้วเป็นไง
เงยหน้า
เดี๋ยวมองนี่เดี๋ยวมองนี่เดี๋ยวมองนี้แขนก็ยาว ใส่สบายแล้วเป็นไงตะกแร้โผล่แน่
ยังไม่ได้โกน
ใช่ไหม ถ้าเป็นคนจะเข้อาจจะขัดใจเพราะว่า มันเริ่มจากอะไร ออกเข้าออกเข้าใช่ไหมแต่กระจับปีเข้าออกหรือว่าขึ้นลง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 อย่างนี้ จังหวะตกสู่ที่ไม้ดีดลงวิธีฝึกหัดทีแรกเหมือนตะเข้เลยยืมวิธีหัดตะเข้เข้ามาใช้เพียงแต่ว่าปรับเทคนิคจับไม้ดีดแต่ว่าไม้ดีดอย่างนี้ เราทำให้เสมือนหนึ่งมันเป็นเล็บเราเพราะฉะนั้นเล็บเราคงไม่งอกออกมาแล้วมันเลี้ยวถูกไหมฮะ นี่เล็บเราก็ต้องงอกขึ้นมาเป็นตรงๆอย่างนี้ถูกไหม มันก็หันเข้ามา สาย จิกลงมาที่สายตรงๆเลยมันไม่เป็นอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ลงมาที่หน้า จับปีกตรงๆปัดขึ้นปัดลงเรื่อย เหมือนแบบเวลาเราร้อนอะไรเงี้ย หรือพัดอย่างเงี้ย
พัดอย่างนี้เวลาไปเอ็กซ์ไซส์อย่างเงี้ย
พัด ทุกคนลองพัดดูสิครับ
เหมือนเป๊ะเลยเราพัดยังไงเนี่ยแบบอย่างนี้เลย
ติ๊ก ตัวไม้ดีดแนวเดียวกับเล็บของนิ้วโป้งตรงๆไปพัด
ถ้าร้อนมากเราพัดเร็วก็ได้เสียงรัวเลย
รัวทุกคนรัวรัวอากาศไปลูกรัวร้อนมากร้อนมาก
สายเปล่า
ปล่อยสายเปล่านะสายเปล่า
สายเปล่าไม่กดใช่ไหมครับ
ไม่กด
ก็
เตรียมนะเตรียมนะเตรียมมือเตรียมนิ้วตรงนี้
1 2 3 4 1ไม่กด2 3 4คือกด
ก็เป็นชี้กลางนาง
ชี้
ลองดูนะครับ
1 2 3 4นี่แหละแล้วมันก็จะค่อยๆเลื่อนขึ้นไปนะ
ขึ้นลงขึ้น ลง
สายเปล่า1ทีสลับ
ขึ้นลงขึ้น
ขึ้นลงฮะ
ลงขึ้นลง
เราต้องขึ้นลง ขึ้น เสียงออกมาดีครับ โหมีแววเนี่ยแต่อะไรรู้ไหม นิ้วโป้งอ่ะเราจะไม่เอามาขึ้นมาไว้ข้างบน เพราะว่าอะไรนะมี เราต้องโดนในตรงนี้ใช่ไหมฮะง่ามมือเนี่ยมันจะมาตรงนี้ไปเสียดสีเราต้องการแค่กดมัน เราไม่ต้องการรับน้ำหนักตัวมันถูกไหม เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่บีบสายเฉยๆเพราะฉะนั้นนิ้วโป้งก็แค่แตะข้างหลัง
โอ้โหข้างหลังมา
แต่เรา
แต่ไม่ได้เหมือนกัน
ลองมา
ตัว
ระวังระวัง
เหมือนประคอง
ของนะครับ
วางต้นขาขวา ใช่ ไปเฉาะหัวเพื่อน
หัวเพื่อน
เดี๋ยวจะเพลงกันนะอ่ะ
เดี๋ยวสลับได้
ให้ดูกลับนิดนึงนะครับกลับโอ้โห มโหฬารมากไม่ใช่อยู่ในแค่วงมโหรีแต่ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ สังเกตดูนิดนึงนะครับไม่มีแผ่นทองเหลืองอย่างที่เราเคยเห็นด้วยนะครับเพราะว่าในพิพิธภัณฑ์นะครับที่ ครูเต้ยเนี่ยทำมองเห็นแล้วจำลองมาเขาก็ไม่มีเขาก็ลองทำดูรูปทรงใกล้เคียง แกะสลักก็ใกล้เคียงนะครับแต่ตัวไม้ตัวอะไรก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้
ร้องหน่อยไหม ร้องได้ใช่ไหม ร้องได้ใช่ไหม
ลองได้ไหม จำเนื้อไม่ค่อยถูก ตีไหมคะ ตีไม่เป็น หันหน้าไปทางนู้น เดี๋ยวเที่ยวใหม่นะ
ตบมือหน่อย นี่ขนาดไม่ได้ซ้อมนะ